สวัสดีครับพบกับผมฟาร์ม WP นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรสุดยอดของเดือนกันยายนของบริษัท WP Healthy Wonder นะครับโปรเดือนนี้ต้องบอกว่าให้ทั้งโปรสินค้าโปรแผนธุรกิจแล้วก็ทริปท่องเที่ยวโอ้โหสามโปรเลยนะครับทุกท่านเราพูดถึงโปรแรกก่อนละกันโปรสินค้าครับโปรสินค้าเซ็ต Senior โดยเฉพาะสินค้าสามชิ้นนี้นะครับชิ้นละ พันห้าร้อย ถูกไหมครับเซ็ต Senior เจ็ดพันห้าร้อย ได้สินค้าเจ็ดชิ้นหรือที่เราเรียกกันว่าซื้อห้าแถมสองนะครับดังนั้นนะครับเหมาะมากเลยสำหรับท่านที่จะเป็น วี พี เดือนนี้คือซื้อห้าสิบแถมยี่สิบชิ้นได้สินค้าเจ็ดสิบชิ้นครับหรือวันนี้เรา list รายชื่อออกมาติดตาม เอฟ ซี ในผังเก่าๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะอาจจะเป็นเดือนก่อนนะครับอาจจะซื้อ บี เอส ไปห้าแถมสองครับเดือนนี้ใช้สินค้าไปแล้วเนี่ยน่าจะ สี่ห้า กระปุกนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะติดตามพูดคุยไปหาสอบถามให้เอาโปรนี้ก็ได้เพราะเป็นกำไรของ เอฟ ซี ทุกคนแม้กระทั่งตัวเราครับเพราะเราเป็น เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับนี่ก็คือโปรแรกคือโปรสินค้าโปรที่สองครับเป็นโปรแผนธุรกิจแนะนำตรงสี่ชั้นกว้างเท่าไหร่ก็ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้คืออะไรครับคือคำความเข้าใจนะครับว่าโปรแนะนำสี่ชั้นเนี่ยเป็นอย่างไรคนที่จะเข้าสู่เงื่อนไขคือหนึ่งตัวเราจะต้องเป็น senior นะครับ ยอดคะแนนส่วนตัวต้อง หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนนะครับนี่คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง สองนะครับเงื่อนไขข้อที่สองคือ เราจะต้องมีรายได้โบนัสแนะนำตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยถึงสามสิบกันยายนมีโบนัสช่องทางนี้ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีรายได้เก้าร้อยเราจะได้โปรแนะนำคูณสองไหมไม่ได้ครับโปรแนะนำคูณสองคือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเราต้องได้โบนัสแนะนำ รวมแล้ว หนึ่งพัน บาทขึ้นไปถ้าเราได้ หนึ่งพัน เราได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน ครับถ้าเราได้ หนึ่งหมื่น ได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น ครับทุกท่านลองนึกดูครับเราเพียงติดตาม เอฟ ซี ที่เราแนะนำตรงที่ใช้สินค้านะครับซื้อเซ็ตเนี่ยอาจจะซื้อ อาร์ บี เอส เดือนนี้ครับโควิด เรามีคลิปถูกไหมฮะห้าแถมสอง หนึ่งท่านที่เราติดตามที่เราแนะนำตรงสามร้อยบาท สี่คน พันสองร้อย ผ่านโปรไหมครับผ่านแล้วนะฮะนี่คือผ่านแรกแต่ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับว่าคนที่สามารถเริ่มต้นโปรนี้ได้คือต้องเป็น senior ถูกไหมครับแล้วการเป็น senior เนี่ยได้แนะนำกี่ชั้นครับ ได้แนะนำสองชั้นคือชั้นที่หนึ่ง รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับชั้นที่สองรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าโปรโมชั่นแนะนำนี้เขาจ่ายลึกถึงสี่ชั้นถ้าเราเป็น senior เราได้ไหมครับเราได้ครับแต่ได้แค่สองชั้นดังนั้นเดือนนี้จึงเหมาะเจาะนะครับอีกหนึ่งเดือนครับที่จะต้องเป็น วี พี ถามว่า วี พี ดีไงครับก็อย่างที่ผมบอกครับ ห้าสิบแถมยี่สิบชิ้นนะครับเจ็ดสิบชิ้นในราคาเพียงแค่ห้าสิบชิ้นแต่ถ้าเป็นสินค้าสามตัวนะครับคือ บี เอส Aura B for you ส่วน วี เอส นะฮะ วี เอส ก็จะเป็นเซต Senior คือหกกระปุกเนี่ยจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย จะเหลือเพียง เก้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น สุดยอดมากครับส่วนกาแฟนะครับสี่สิบกล่อง หนึ่งหมื่น บาทจากราคา หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับโอเคทุกท่าน ถ้าวันนี้เราอยากได้กินสี่ชั้นลึกเลยเยอะขนาดไหนครับทุกท่านเราเป็น วี พี ถ้าตอนนี้เราเป็น วี พี วี พี คือยอดส่วนตัวนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น แต้ม ถ้าเราเป็น วี พี หนึ่งหมื่น แต้มเราจะได้โบนัสแนะนำสี่ชั้นครับชั้นสามได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นสี่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่าสี่ชั้นเนี่ยจะกี่คนก็แล้วแต่ครับถ้าท่านชวนคนสิบคนชั้นหนึ่งท่านก็มีสิบคนท่านก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสิบคนครับดังนั้นดังนั้น คิดง่ายๆครับถ้าเราจะร่วมโปรนี้จะพิชิตเดือนนี้เลยสามสิบวันนี้นะครับเดือนกันยายนเนี่ยนะครับเราขึ้น วี พี แน่นอนครับเรามีกินสี่ชั้นลึกแน่นอนจากกระดานกว้างมหาศาลนะครับนี่คือโปรที่สุดยอดมากเลยนะครับไม่พอนะครับเราจะทำยังไงครับคิดง่ายๆครับ ถ้าเราได้โบนัสแนะนำ เราไปเชิญเพื่อนสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง นะสักคนหนึ่ง วี พี หนึ่งหมื่นแต้ม เดือนนี้นะครับมีคนสนใจเซ็ต บี เอส ห้าสิบแถมยี่สิบกิน บี เอส อย่างเดียวเลยนะครับหมื่นแต้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพัน ครับ สามพัน บาทไปเชิญ วี พี หนึ่งท่าน รับโบนัสแนะนำตรงชั้นที่หนึ่ง สามพัน บาทผ่านหรือยังครับผ่านแล้ว เราได้ สามพัน ปุ๊บเข้าเงื่อนไขนะครับแน่นอนครับบวกไปอีก สามพัน ครับเพราะอะไรครับเพราะเราเกิน หนึ่งพัน เป็นเท่าไหร่ครับเป็น หกพัน บาท แน่นอนครับถ้าท่านเชิญเพื่อนใหม่ขึ้น วี พี สองคนล่ะนะครับ สองหมื่น แต้ม หกพัน บาทบวกอีก หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับทุกท่านโอเคครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีคะแนนส่วนตัว ห้าพัน คะแนนแล้วล่ะนะครับไม่ได้ซื้อ วี พี แต่ต้องการเซ็ต Director ยี่สิบห้า แถม สิบ ครับจะเป็น บี เอส ยี่สิบห้า ออร่า สิบ ก็ได้ให้ครบ สามสิบห้า ชิ้นถ้าซื้อ Director ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนนคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้า ร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าเงื่อนไขยังครับเข้าแล้วครับทุกท่านผ่านไหมครับผ่านแล้วครับทุกท่านและเกิดเราเชิญเพื่อนใหม่หรือ เอฟ ซี ติดตามเดือนนี้เหมาะสมเหมาะสมมากครับที่จะเป็น วี พี นะฮะ ห้าพัน คะแนนสักสิบท่าน ห้าหมื่น แต้มเกิดขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทสิบคนก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เราได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน จากการติดตาม เอฟ ซี หรือเพื่อนใหม่นะครับที่เป็นเซต Director สิบท่านโดยตรงที่เราชวนเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทสิบคน หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกทันทีอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น ครับ นี่ก็คือกันยานะครับไม่พอครับเขาไม่ได้จ่ายชั้นเดียวครับทุกท่านเขาจ่ายสี่ชั้นนั่นหมายความว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือคูณสองเข้าไปเลย ท่านลองนึกดูครับเท่านี้เราช่วยกันกับทีมงาน list รายชื่อ list ผังขึ้นมานะครับแล้วติดตามไปพูดคุยกับ เพื่อนใหม่ของทีมงานชั้นที่สามดูตัวอย่างนะครับ ชั้นที่สี่ซื้อสินค้านะครับมองเห็นโอกาสแผนธุรกิจขึ้น วี พี เพราะได้โปรโมชั่นห้าสิบแถมยี่สิบครับชั้นที่สี่ซื้อสินค้า หนึ่งหมื่น แต้ม หนึ่งหมื่น แต้มครับ หนึ่งหมื่น แต้ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น แต้มคือห้าร้อย ถูกไหมครับห้าร้อยบาทที่แผนธุรกิจจ่ายให้กับตัวเราถูกไหมครับแต่บริษัทให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีกห้าร้อยครับ เป็นเท่าไหร่ครับเป็น หนึ่งพัน บาทครับท่านรับแน่นอนไม่พอครับทีมงานชั้นที่สามของเราก็ยังรับเลยครับรับไหมฮะรับครับรับเหมือนกันนะครับชั้นที่สามเนี่ย ชั้นที่สามนะครับเขาก็รับเหมือนกันนะครับชั้นที่สี่จะเป็นชั้นที่หนึ่งของคนนี้ถูกต้องไหมฮะอ่านะครับลองนึกภาพดูนะครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่นะครับเราได้โปรนี้ หนึ่งพัน ถ้าเราไปช่วยทีมงานคนนี้ สปอนเซอร์คนนี้ถูกไหมฮะ ชั้นที่สี่เนี่ยนะครับเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชั้นที่สี่จะเป็นทีมงานชั้นแรกของชั้นที่สามแสดงว่าคนนี้ ได้ หกพัน ครับ ท่านลองนึกภาพดูครับทุกคนจะมีพลังและมีกำลังใจคนนี้ได้ หกพัน อ่านะครับเป็นชั้นที่สองของคนนี้คนนี้ได้อะไรครับ คนนี้ได้อะไรครับคนนี้ได้ สองพัน โอ้โห คนนี้ได้อะไรครับคนนี้ได้ หนึ่งพัน เหมือนกับเราครับลองนึกภาพดีๆจินตนาการตามผมนะครับได้ทุกคนนี่คือสุดยอดโปรครับทุกท่านนี่คือสุดยอดโปรครับ คือปกติจ่ายชั้นหนึ่งนี่ก็สุดยอดครับแต่นี่จ่ายสี่ชั้นแบบกว้างมากเลยดังนั้นจับมือกันทำครับสำคัญมากๆเลยสามสิบกันยายนนะครับสามสิบวันนี้พิชิตโปรแนะนำครับทุกท่านลองมองภาพดูนะครับวันนี้ เราไม่รู้หรอกครับว่าใครที่จะทำธุรกิจหรือไม่แต่ในวิกฤตนี้เราวิ่งไปคู่กับโควิดครับเอาสินค้าให้ดีให้กับเขาได้ใช้เอาแผนดีๆให้กับคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่มเนี่ยได้เห็นโอกาสตรงนี้ดังนั้นนะครับเรา คือ วี พี เราคือ Diamond อ่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มจากจุดเดียวกันนะครับคือ list รายชื่อ เอฟ ซี ในผัง ทุกคนครับ list รายชื่อ เอฟ ซี ในผังทุกคนสองนะครับรายชื่อเพื่อนใหม่ ของทีมงานครับทุกคะแนนที่เกิดขึ้นจะถูกสะสมทริปท่องเที่ยวครับทุกท่านครับทริปท่องเที่ยวตอนนี้ท่านเหลือเท่าไหร่ครับ ลองดูนะครับที่ทับร้อยตรงนี้หลายท่านได้สามสิบห้าขาด หกสิบห้า แสดงว่าหกสิบห้า senior เราหาคนเดียวไม่ได้ครับแต่วันนี้เราจะจับมือกันทำแบบนี้เราจะพิชิตได้สำคัญที่สุดคือเป้าหมาย เป้าหมายเราคือเอาโอกาสดีๆตรงนี้ ไปมอบให้กับเขาครับ โปรโมชั่นนี้คือโปรของทุกท่าน เราจะพิชิตกันยายนนี้สิบล้านบาทครับสำหรับวันนี้นะครับอยากให้ท่านได้ได้ฟังเพื่อเคลียร์ตรงนี้นะครับให้เป็นโอกาสนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับ